สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าไอ้ของที่เรา pre-order ของที่เราเล่น beta หรืออะไรก็ตามรับตรงไหนนะครับให้คุณเล่นจนมาถึงแคมป์นี้ก่อนนะครับจากนั้นนะให้มาที่เจ้าแมวตัวนี้นะครับที่เป็น Support Desk นี้นะครับผมนี่นะ แล้วก็
Mm.
กดเข้าไปแล้วก็เลือกปุ่มสุดเอ้ยเลือกอันแรกนะครับแล้วก็คำสั่งสุดท้าย Claim Content นะครับก็จะมีให้เลือกรับ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ รับเลยนะครับ เคลมเย่ไปนะครับ กดเคลมหมดเลยไม่ได้ต้องกดทีละอันนะครับผม มันก็จะเป็น ของที่เราเล่น beta มานะครับนี่ ของที่เราเล่น Monster Hunter ภาคที่แล้วมานะครับ อันนี้เป็นของที่เล่น beta มานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของที่ เราผูก ไอ ดี Capcom กับเกมนะครับ ก็จะได้เพียบเลยนะอันอันล่างนี่ใครอยากยังไม่ได้ผูกนี่รีบไปผูกเลยนะเพราะว่าได้เยอะจริงๆนะ ไปผูก ไอ ดี เกมกับ ไอ ดี Capcom เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ ไปหน้าสุดท้ายนะเว็บเว็บไซต์ของ Monster Hunter World หรือ search Google นะทุกคนเก่งอยู่แล้วเนี่ย Capcom ไอ ดี ผูกยังไง เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ยเพียบเลยนะครับ
Check back in every meow and again.
จบ